ครับผมร้าน phonecenter นะครับ วันนี้เรามาแนะนำ Realme ตัวใหม่นะครับ เตรียมจะเปิดขายนะครับ เป็น Realme C17 นะครับ นี่เราได้ตัวกล่อง demo มาแล้วนะครับ C17 นะครับ ที่เป็นซีรีส์มาใหม่นะเขาขยันเปิดซีรีส์ใหม่มาเหมือนกันนะครับ C3 C11 แล้วก็มา C17 นะครับ เป็นซีรีส์ C คร่าวๆเบื้องต้นจุดเด่นเขาก็คือตัวแบตเตอรี่นะครับ แบตเตอรี่ 5,000 มิลลิแอมป์ fast charge 18 วัตต์นะครับ CPU เป็นตัวใหม่นะครับ Snapdragon 460 เรามาแกะกล่องดูเลยนะครับ วันนี้เราแกะคร่าวๆออกมาแล้วนะครับ อุปกรณ์ในกล่องมีสายชาร์จนะครับ fast charge 18 วัตต์เขารองรับมาว่าเป็นออก output นะครับ 9 โวลต์ 2 แอมป์นะครับผม ก็ประมาณนึงครับ ไม่ใหญ่ไม่เล็กมาก อะแดปเตอร์ชาร์จ สาย USB ก็น่าจะเป็น Type C แล้วครับ ตัวใหม่ล่าสุดละ 2020 เป็นไตรมาสก่อนปีใหม่นะครับ เป็น Type C ละ ตัวเครื่องที่ได้มาเป็นสีออกน้ำเงินเข้มๆนะครับ เขาจะมี2สีครับ น้ำเงินเข้มกับสีเขียวอ่อนๆนะครับ ก็น่าสนใจไม่น้อยครับ สเปคโดยรวมคร่าวๆนะครับ จอเป็นจอ HD Plus นะครับ 6.5 นิ้ว CPU Snapdragon 460 ความเร็วก็ 1.8 GHz นะครับ Android เวอร์ชัน10 RAM 4 ROM 64 นะครับ กล้อง 4 ตัว พัฒนาขึ้นมาเป็น 4 ตัวแล้วครับ ดีไซน์ก็เป็นตามเทรนครับ เป็นสี่เหลี่ยมแล้วก็เป็นทรงตัว L กับหัวกับหางนะครับ บางตัวก็อยู่แนวนี้ บางตัวก็แนวนี้ 13 ล้าน 8 ล้าน 2 ล้าน 2 ล้านนะครับ ด้านหน้า 6 ล้านนะครับ วิดีโอเป็น HD นะครับ 30 frame rate รองรับ WiFi 5G นะครับ ราคาเปิดตัวนะครับ ราคาเปิดตัว 4,999 บาทไทยนะครับ พร้อมวางจำหน่ายพร้อมกันทั่วประเทศนะครับ วันที่ 1 ตุลานะครับ ถือว่าทำราคามาดีครับ ราคาไม่แรงมากแล้วก็ ถือว่าแบรนด์เขา โตไวมากนะในตลาดเมืองไทย ทำออกมาได้ดีมากแล้วสเปคคร่าวๆโดยรวมแล้วอ่ะ ถือว่า rate ราคานี้นะครับ เอาแบบ rate ราคา ให้มาประมาณนี้ จอแบต CPU ถือว่ารับได้ครับ ไม่แรงแล้วก็ไม่ถูกจนเกินไปนะครับ ทรงก็คล้ายๆกับตัวแบรนด์ พี่เขานะครับ อันนี้เราไม่เอ่ยถึง แต่ว่านี่เรามา reset แค่ unbox ให้ดูนะครับ พร้อมจำหน่ายนะครับ 1 ตุลา63 นะครับ phonecenter นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยครับผม ขอบคุณครับ